สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง August Channel เย่และวันนี้นะคะ เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เอ้ยไม่ใช่ทำละครดิ ขออภัยนะคะ ไม่ใช่ทำละคร วันนี้เราก็จะไปโรงเรียนหนึ่งวันนะคะ ไปดูกันเลย เฮ้ย ไปเอากระเป๋าก่อนค่ะทุกคน ไปกระโดด เตาะแตะเตาะแตะ มาเอากระเป๋า นี่กระเป๋า อ่ะไปโรงเรียน ของต้องครบ จัดตารางเรียนแค่นิดเดียว <laughs> เออ เอาปั่นจักรยานไป คลิปนี้เราก็จะทำสั้นๆนะคะ นิดเดียวนิดเดียว อุ้ยระวังนะคะ เดี๋ยวคุณจะไม่รอดในที่สุด แต่ความหงุดหงิดมันพัก <laughs> เป็นที่ได้ เดี๋ยว ฉันจอดจักรยานไว้ตรงนี้ละกัน วิ่งไปโรงเรียนก่อนเลยละกัน นี่เจ้าหนูนิงซี่ แกก้าวเตาะแตะเตาะแตะแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเออสวัสดี สวัสดีจ้า ว่าแล้วนะ วันนี้ฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย โอเค อ่ะ กินข้าวเช้าก่อนละกัน ไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ ไปกินน้ำก่อน กดตู้น้ำ น้ำอะไรดีนะ ชาเขียว อืม ปวดฉี่ ปวดฉี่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 ขอไปฉี่ก่อน โอเคกลับบ้าน เอ้ยกลับห้อง <laughs> เดี๋ยวขอพัก โห นี่คาบต่อไปแล้วนะ ค่ะคุณครู อย่าพูดมากอ่ะทำไมห้องเราไม่ครบล่ะ ไม่เป็นไร เมื่อไหร่คุณครูจะมาเนี่ยคะ เราเป็นชั่วโมงแล้วนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ